สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สุทินคลังแสงตอกกลับวิษณุ แจงปม 8 ปีประยุทธ์ เย้ย เขียนกฎหมาย กันคนอื่นก็ต้องรับกรรมไป 6 ตุลาคม 2564 นายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน กล่าวถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีข้องใจว่าฝ่ายค้าน เปิดประเด็นการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 158 ขึ้นมาตอนนี้ทำไม ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาว่า ตนเองและฝ่ายค้านเปิดประเด็นเรื่องนี้ ตอนนี้ด้วยเหตุผลดังนี้คือ 1. บอกให้ประชาชนที่กำลังทนทุกข์กับการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ได้ทราบว่าเขาจะต้องทนทุกข์อีกนานเท่าใด จะพ้นทุกข์เมื่อไหร่ และอาจถูกใช้เทคนิคกฎหมายต่ออายุความทุกข์ให้กับเขาต่อไปอีก เพื่อประชาชนจะได้วางแผนชีวิตได้ 2. เราเห็นว่าขณะนี้ในพรรครัฐบาลกำลังมีปัญหากันอย่างมาก การชิงรักหักเหลี่ยมกันกำลังไปสู่คำถามว่าพลเอกประยุทธ์จะถูกเทหรือจะได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกอีกหรือไม่ ฝ่ายค้านจึงหยิบยกมาตรา 158 ให้ทุกฝ่ายที่กำลังสับประยุทธ์กันอยู่นำไปเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนทางยุทธศาสตร์ 3. เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการเขียนแบบขุดหลุมพราง วางกับดักและหมกเม็ด ซ่อนเงื่อนไว้หลายจุด จุดใดที่เราพบเกรงว่าจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคต ก็ควรรีบหยิบยกขึ้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หาข้อสรุปเพื่อเป็นทางออกไว้แต่เนิ่นๆ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดวิกฤตขึ้นได้ดังนั้น นายวิษณุพลเอกประยุทธ์ไม่ควรวิตกหรือหนักใจแต่อย่างใด ทุกปัญหามีทางออกอยู่ที่ว่าท่านจะเลือกออกทางไหน ทางใด ทางที่บ้านเมืองเรียบร้อย หรือยุ่งเหยิงเท่านั้น และท่านต้องยอมรับว่าหลายเรื่องที่เขียนไว้เล่นงานคนอื่น กันคนอื่น วันนี้มันอาจโดนกับตัวเอง ต้องยอมรับกรรมนั้นไป ความคืบหน้าล่าสุด สยบศึก ประชาธิปัตย์ บิ๊กตู่ เซ็นคืน 4 กรม กระทรวงเกษตร ให้กับจุรินทร์ดูแล 5 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 267/2564 เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมเรื่อง ยกเลิกคำสั่ง มอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรี ตามที่ได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 254/2564 เรื่องแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่ง มอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีฉบับที่ 2 ลงวันที่ 28 กันยายน 2564 นั้น เพื่อให้การกำกับ การบริหารราชการแผ่นดินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นไปอย่างบูรณาการสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน อาศัยอำนาจ ตามความในมาตรา 10 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 พ.ศ. 2545 มาตรา 11 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 มาตรา 38 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินวงเล็บฉบับที่ 7 ปี พ.ศ. 2550 ประกอบพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการมอบอำนาจปี พ.ศ. 2550 จึงให้ยกเลิกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 254/2564 เรื่องแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งมอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีฉบับที่ 2 ลงวันที่ 28 กันยายน 2564 และให้นำความในคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 238/2563 เรื่องมอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีลงวันที่ 13 สิงหาคม 2563 มาใช้ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ความคืบหน้าล่าสุดไอลอฟ้องประยุทธ์ออกประกาศจำกัดสิทธิชุมชนเรียกค่าเสียหาย 4.5 ล้าน เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 5 ตุลาคม 2564 ที่ศาลแพ่ง ถนนรัชดาภิเษก นายยิ่งชีพ อัชชานนท์ ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw นาง ชุมาพร แต่งเกลี้ยง ตัวแทนกลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอก และนายอรรถพล บัวพัฒน์หรือครูใหญ่ แนวร่วมม็อบคณะราษฎรได้ยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กับพวกกรณีออกประกาศข้อกำหนดในมาตรา 9 ตามพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เรียกค่าเสียหาย 4,500,000 บาท และขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนข้อกำหนดดังกล่าว คำฟ้องระบุว่าโจทก์ทั้ง 3 คนถูกดำเนินคดีในความผิดฐานร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดพรกฉุกเฉินและประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบ จากการร่วมปราศัยในการชุมนุมของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเมื่อ 24 มีนาคม 2564 ซึ่งข้อกำหนด และประกาศดังกล่าวเป็นการจำกัดการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ นายยิ่งชีพกล่าวว่า ในสถานการณ์ของโควิด -19 รัฐสามารถจำกัดสิทธิ์บางอย่างได้แต่ไม่ใช่การสั่งห้ามชุมนุม และการประกาศพรกฉุกเฉินก็เพื่อควบคุมโรคระบาดไม่ใช่เพื่อห้ามการแสดงออกทางการเมืองของประชาชน แม้จะไม่ใช่สถานที่แออัดไม่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค ทุกครั้งที่จัดการชุมนุมผู้จัดและผู้ปราศัย จะถูกดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ตามมาตลอดจนขณะนี้มีคดีมากกว่า 483 คดี มีผู้ชุมนุมถูกดำเนินคดีมากกว่า 1,171 คน นายยิ่งชีพกล่าวอีกว่าเราเห็นว่าข้อจำกัดที่ห้ามชุมนุมตามพรกฉุกเฉินนั้นกว้างขวางและจำกัดสิทธิเสรีภาพ จนเกินไป จึงมาฟ้องต่อศาลแพ่งเพื่อขอให้เพิกถอนพรกฉุกเฉิน หมายความว่าให้ศาลสั่งว่าข้อกำหนดและคำสั่งไม่เคยมีมาตั้งแต่แรกและให้มีผลย้อนหลัง จะทำให้คดีต่างๆของผู้ชุมนุมให้มีอันถูกยกเลิกไปด้วย ถ้าการชุมนุมผิดกฎหมายอย่างไรก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายได้ ทั้งประมวลกฎหมายอาญาและพรบการชุมนุมสาธารณะที่ควบคุมดูแลการชุมนุมได้อยู่แล้ว เมื่อถามว่าที่ผ่านมาการชุมนุมของม็อบคณะราษฎรมีการใช้ความรุนแรงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายยิ่งชีพกล่าวว่า คนละประเด็นกันแต่ก็มีการชุมนุมที่ไม่สงบเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ก็มีความผิดและใช้ประมวลกฎหมายอาญาควบคุมได้ไม่จำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมโรคมาดูแล การชุมนุมที่ไม่สงบ ด้านนายสัญญาเอียดจงดีทนายความกล่าวว่าเราจะยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวและขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินให้ระงับการบังคับใช้ ประกาศและข้อกำหนดทั้งสองฉบับนี้เนื่องจากที่ผ่านมาหากมีการชุมนุมก็จะฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินทั้งนี้ศาลแพ่งได้รับคำฟ้องไว้เป็นคดีหมายเลขดำที่พ.4639/3564 โดยกำหนดชี้2สถาน และกำหนดแนวทางการดำเนินคดีหรือสืบพยานโจทก์ในวันที่ 31 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา